นะคะเดี๋ยวขอขยับไปที่วิทยากรอีกท่านหนึ่งก็จะเชื่อมโลกมาให้เห็น กับสถานการณ์ในบ้านเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ไปที่คุณประสิทธิชัย หนูนวลนะคะผู้ประสานงานเครือข่ายปกป้องอันดามันนะคะจะมีประสบการณ์จากฝั่งอันดามันมาด้วยให้พวกเราได้ลองแลกเปลี่ยนได้เห็นภาพแล้วก็สถานการณ์เรื่องของโรงไฟฟ้า ถ่านหินนะคะสถานการณ์ตอนนี้ทั้งโลกเป็นอย่างไรก็อาจจะเห็นภาพในเรื่องของพลังงานอีกด้านหนึ่งในขณะนี้ด้วยนะคะขอเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจจะ พูด เรื่อง ระดับโลกเลยครับว่าเขาคิดกันยังไง เดี๋ยว อีก3ท่านที่เหลืออาจจะลงระดับพื้นที่ครับที่ อยากจะพูดประเด็นนี้เพราะว่ามันรู้สึก อัดอั้นตันใจครับว่า ทำไมประเทศไทยเราถึงได้ เขาเรียกว่าถอยหลังนะครับเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน ตอนที่เราทำที่กระบี่นะครับซึ่ง เป็นแหล่งพื้นที่การท่องเที่ยวนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝรั่งที่อยู่ในสแกนดิเนเวียครับ หลายประโยคเลยที่ทำให้ฉุกคิดนะครับเช่น ฝรั่งถามเราว่า ทำไมเมืองไทยยังเถียงกันอยู่อีกว่าถ่านหินสะอาดหรือไม่สะอาด คือตอนนี้ทั้งโลกก็เถียงกันจบแล้ว ครับ อีกประโยคเช่นเขาบอกว่า เขาไม่เข้าใจว่าคนไทยกำลังคิดอะไรอยู่ เอาโรงไฟฟ้าถ่านหินไปตั้งที่กระบี่ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว1 ใน 5ของโลกที่สวยมากเนี่ยครับ เขาไม่เข้าใจอย่างเงี้ยครับก็เลยสนใจว่าทั้งโลกเป็นยังไงซึ่งผมคิดว่าเวลาถ้าเรารู้แล้วเนี่ย มันจะได้สืบสาวไปว่า รัฐกำลังคิดอะไรอยู่นะครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกว่า ข้อดีของถ่านหินก็มีนะครับคือถ่านหินไม่ได้เป็นผู้ร้ายเมื่อสัก40 ปีที่แล้ว เพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีพลังงานอื่นและไม่มีใครรู้ว่าถ่านหินมันมีอันตรายหรือเปล่า แต่เมื่อผ่านมาสัก30 ปีนะครับในยุโรปและอเมริกาเนี่ยสร้างเป็น100 โรง เมื่อผ่านมาสัก 30-20 ปีมันเกิดผลประจักษ์นะครับว่า มันอันตรายยังไงนะครับผมจะลองไล่ บางส่วนนะครับ คือจริงๆพยายามรวบรวมเป็นหนังสือนะครับแต่ว่าวันนี้เอามาเล่าที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับซึ่ง ก็ยังเขียนไม่เสร็จนะครับอาจจะ ให้ดูบางอันนะครับเช่นองค์กรนะครับที่เขาเรียกว่าองค์กรแพทย์เพื่อรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยเขามีส่วนสรุปเลยครับว่า ในบรรดาแหล่งมลพิษทั้งหลายเนี่ยนะครับ ถ่านหินเนี่ยอันตรายที่สุด ในบรรดาแหล่งมลพิษทางอากาศทั้งหลายถ่านหินอันตรายที่สุดนะครับ หรือว่างานวิจัยของมหาวิทยาลัยสตุตการ์ดในเยอรมนีเนี่ยนะครับเขาบอกว่าทั้งยุโรปเนี่ย มีคนตายจากโรงไฟฟ้าถ่านหินปี 50 เนี่ยนะครับ 22,000 คน และใน 22,000 คนนี้เนี่ยตายนะครับก่อนอายุเนี่ยคืออายุสั้นลง 11 ปี นี่ในยุโรปนะครับ แล้วมันมีงานวิจัยนะครับในสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากนะครับ เช่นเขาบอกว่า ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยแต่ละปีเนี่ยมันมีการเผาไหม้ถ่านหินนะครับ เกือบพันล้านตัน นะครับ ในรายงานนะครับก็ระบุว่ามีคนเสียชีวิตนะครับจากถ่านหินเนี่ย สูงถึง 13,000 คน นะครับ ในปี 2004 นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเสียชีวิตนะครับสูงขึ้น เรื่อยๆจากโรคหัวใจ โรคหอบหืดและโรคมะเร็งนะครับ นี่งานวิจัยในสหรัฐอเมริกาที่เขาใช้ถ่านหินมาก่อนนะครับ ในอินเดียเนี่ยประมาณการว่ามีคนเสียชีวิตจากวัยอันควรจากโรงไฟฟ้าถ่านหินประมาณ 100,000 คนต่อปี ในจีนนะครับ 260,000 คนนะครับ ก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมเราต้องเอาถ่านหินมาตั้งไว้ที่เทพา ที่กระบี่ ที่ปัตตานีห่างจากเทพาเท่าไหร่ครับกี่กิโล ไม่ต้องนับถนนสี่เลนนะครับเพราะเวลาลมมันมาไม่ได้วิ่งตามถนนสี่เลน 30 ใช่ไหมครับ เป็นจุดที่พอดีที่สุดครับ คือผมคิดว่าถ้าโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาสร้างได้เนี่ยมอ.จะล้างภายใน10 ปีมอที่เนี่ยนะ มอหาดใหญ่ด้วยใครจะมาเรียน สถาบันอาชีวเวชศาสตร์อเมริกามีงานวิจัยออกมาว่ามลพิษทางอากาศของโรงไฟฟ้าถ่านหินแพร่ได้960 กิโลเมตร มันไม่แปลกครับควันจากอินโดเนี่ยห่างจากเรากี่กิโล มันยังมาถึงใช่ไหม แล้วนี่อยู่เทพา ใหญ่ที่สุดในอาเซียนถ้าสร้างได้ตอนนี้ 2,200 เมกะวัตต์ คำถามคือเรากำลังคิดอะไรอยู่ นะครับทั้งที่มันมีงานวิจัยออกมาเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ่านหินใน สหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีงานวิจัยค่อนข้างชัดนะครับ มันมีค่าใช้จ่ายนะครับภายนอกเนี่ยนะครับปีละ 300,000 ถึง 500,000 ล้านบาทภายนอกหมายถึงอะไรข้อมูลที่ คือค่าใช้จ่ายที่มันต้องรักษาคนอเมริกา เพราะฉะนั้นเวลางานวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดออกมาเนี่ยนะครับ ว่ามีคน เป็นโรคปัญญาอ่อนตั้งแต่อยู่ในท้องปีละ 300,000 คน ประกาศห้ามกินสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ 39 รัฐในอเมริกา 39 รัฐนี่กว้างไหม 1 รัฐอเมริกาเท่ากับ 1 ประเทศไทยบางรัฐนะครับ 39 รัฐเนี่ยรู้ไหมโอบามาทำยังไง สั่งปิดครับโรงไฟฟ้าถ่านหินปิดทั้งหมด ตอนนี้ปิดไปแล้ว200 โรง ประเทศไทยทำไงรู้ไหมครับ ประกาศสร้างใหม่ครับ นี่คือเราครับ คืออะไรที่เพื่อนไม่เอาเราเอาหมดครับ การ ปล่อยก๊าซคาร์บอนในสหรัฐอเมริกานะครับ 30% เนี่ยมาจากโรงไฟฟ้าถ่านหิน และที่สำคัญที่สุดตอนนี้ปรากฏการณ์เรือนกระจกที่ทำให้มนุษย์ตายจากภัยธรรมชาติปีละหลายหมื่นคนนะครับ สาเหตุหลักมาจากโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ของโลกมากที่เขาเถียงกันจบแล้ว รู้ไหมครับ องค์กรที่เป็นกลางแล้วก็เถียงกันจบในองค์กรอะไรรู้ไหมครับ สหประชาชาติระดมนักวิทยาศาสตร์ 2,500 คนที่เก่งที่สุดทั้งโลก ในนาม IPCC หรือคณะทำงานร่วมระหว่างรัฐบาล ออกรายงานมาแล้ว 5 ฉบับ และเรียกร้องให้ผู้นำทั้งโลกหยุดสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน เพราะถ้าไม่เช่นนั้น โลกนี้จะไม่สามารถเป็นที่อยู่ของมนุษย์ได้อีกต่อไปจากการเกิดภัยพิบัตินะครับอันนี้เป็นสาเหตุหลัก
อาจารย์คะแทรกอาจารย์นิดนึงที่อาจารย์บอกว่าทั้งโลกเขาเถียงกันจบแล้วนี่หมายถึงว่าไม่เอาถ่านหินใช่ไหมคะ
เขาไม่เอาถ่านหินครับ คือก็เถียงกันจบว่าเขาไม่เอาถ่านหิน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีศาสตราจารย์บางคนนะครับ ที่ก็เป็นอาจารย์ของอาจารย์ในเมืองไทยก็บอกว่าทำไมประเทศคุณยังเถียงกันอยู่อีกว่าถ่านหินสะอาดหรือเปล่า คือเขางงมากครับ ทีนี้เนี่ยในสหรัฐอเมริกาเองนะครับ มันมีเหมืองถ่านหิน แต่พออเมริกาปิดนะครับถ่านหินอเมริกาถูกส่งมายังเอเชียนะครับ และในการทำเหมืองถ่านหินเนี่ยมันจะต้องใช้น้ำเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินทุกที่สิ่งหนึ่งที่จะเป็นหายนะก็คือน้ำการแย่งน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นที่เทพาสร้างเนี่ยนะครับก็จะลำบากเลยนะครับ เฉพาะการแย่งน้ำเรื่องเดียวเนี่ยก็สามารถสร้างหายนะนะครับ ให้คนเยอะแล้วเนี่ยทีนี้ประเด็นที่2นะครับข้ามไปเร็วๆนะครับ ประเด็นที่ 2พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยทั้งโลกคิดยังไง
ค่ะ
ผมจะลองยกตัวอย่างบางประเทศนะครับ ที่จะให้รู้ว่าประเทศเราเนี่ยอยู่ส่วนไหนของโลกใบนี้นะครับ ผู้นำศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ออกมาเป็นผู้นำในการรณรงค์ให้โลกหยุดใช้พลังงานฟอสซิล ฟอสซิลที่สำคัญคือถ่านหินนะครับ องค์สันตะปาปาออกมารณรงค์เองนะครับ ในเมษายนปี 57 นะครับมหาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งเป็นมหาลัยอันดับแรกของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ เรียกร้องนะครับ แล้วก็ถอนทุนคืนจากการลงทุนในกิจการถ่านหินทั้งหมดนะครับ มหาวิทยาลัยนะครับ คัสโคเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ลงทุนในกิจการฟอสซิลเหมือนกันนะครับ สภามหาวิทยาลัยได้มีมติเมื่อตุลา 57 ให้ถอนทุนคืนจากกิจการถ่านหินเป็นมหาลัยแรกของยุโรปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีมหาลัยฮอกฟอร์ดครับถอนทุนคืนจากพลังงานฟอสซิล แล้วก็มามีมหาวิทยาลัยอื่นๆตามมาอีกเยอะครับ ในยุโรปนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่เป็นปรากฏการณ์สำคัญของโลกก็คือว่า รัฐสภานอร์เวย์นะครับ ได้มีมติให้กองทุนเขาเรียกกองทุนบำเหน็จบำนาญนะครับ ซึ่งเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ประกาศถอนทุนคืนจากการลงทุนในกิจการถ่านหิน การกระทำของรัฐสภานอร์เวย์กระเทือนบริษัทถ่านหินทั้งโลกเลยนะครับ เพราะว่าบริษัทถ่านหินเกือบทั่วโลกกู้จากกองทุนแห่งชาตินอร์เวย์ บ้านปูในเมืองไทยก็อาจจะอยู่ในจำนวนนั้นด้วยนะครับ บ้านปูกับปตท.เป็น 2 บริษัทหลักที่สัมปทานถ่านหินอินโดนีเซียและออสเตรเลียที่เอามาใช้ในเทพาและกระบี่นั่นนะครับ และเป็นบริษัทที่ใหญ่ติดอันดับ1ใน10ของโลกนะครับ 2 บริษัทนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทั้งโลกได้ออกมาประกาศเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่เขาได้ประจักษ์แล้วว่ามันจะทำหายนะนะครับ ให้กับโลกทั้งหมดเลย ทีนี้ประเด็นที่3นะครับ แล้วถ้าอย่างนั้นไฟฟ้าทำยังไง ถ้าไม่สร้างถ่านหินนะครับ ผมลองยกตัวอย่างนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ในประเทศอินเดียเนี่ยนายกรัฐมนตรีคนใหม่เพิ่งได้รับเลือกตั้ง เขาประกาศว่าไงรู้ไหมครับ เขาประกาศว่าประชาชนในชนบท 400 ล้านคน จะได้รับการใช้ไฟฟรีจากการติดโซลาร์เซลล์ของรัฐบาล 400 ล้านคน ประเทศเยอรมนีนะครับทำโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะ ยกไฟจากโซลาร์เซลล์ในเยอรมนีมาใช้ในเมืองไทยเนี่ย ภาคใต้บวกภาคเหนือใช้พอ แล้วประเทศไทยเนี่ยนะครับ แดดร้อนกว่าเยอรมนี แต่การไฟฟ้าพูดที่กระบี่ว่า ประเทศไทยสร้างโซลาร์เซลล์ไม่ได้เพราะว่าแดดไม่ร้อนพอครับ ประเทศจีนที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นผู้ใช้ถ่านหินอันดับ2ของโลก
ค่ะ
จีนพูดชัดนะครับว่าภายในปี 2579 เขาจะลดการใช้ถ่านหินให้เหลือ 19% เมืองออนตาริโอในแคนาดานะครับ ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดประกาศปิดถ่านหินเหลือ 0% นะครับ เมื่อไม่กี่เดือนที่แล้ว ประเทศนิวซีแลนด์จะปิดถ่านหินในปีคศ 2011 5 ปีอีก 3 ปีข้างหน้า 2 โรงสุดท้ายปิดได้หมด เพราะฉะนั้นทั้งโลกปิดหมด
ค่ะ
ในอาเซียนมีแค่
บ้านเรา
เวียดนามลาวและประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่ เราต้องตั้งคำถามนะครับว่า ทำไมประเทศไทยยังต้องสร้างถ่านหินทั้งที่มันมีทางเลือกนะครับในการสร้าง พลังงานอีกเยอะเลยนะครับผมสรุป1นาทีสุดท้ายว่า ถ้าเราตั้งโจทย์ใหม่ ว่าเราจะสร้างความมั่นคงด้านพลังงานยังไงเนี่ยนะครับ ทุกคนในนี้ผมเชื่อไม่มีใครคัดค้านโรงไฟฟ้าถูกต้องไหมครับ ถ้าเราตั้งโจทย์ใหม่ว่าเราจะสร้างความมั่นคงด้านไฟฟ้ายังไงมันจะมีทางออกเป็น10ทาง แต่ถ้าเราตั้งโจทย์ว่าเราจะใช้ถ่านหินเนี่ยความขัดแย้งมันจะเกิดเราตั้งโจทย์ผิด กระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตตั้งโจทย์ผิดตลอดเวลา และผมสังเกตว่าโจทย์ที่ผิดอันเนี้ยนำไปสู่1ความขัดแย้งอันร้ายกาจต่อพื้นที่ทุกพื้นที่ อันที่2ตั้งเป็นข้อสังเกตว่าการฟันธงและมีธงอย่างนี้เนี่ยเอื้อประโยชน์ต่อใครหรือเปล่า เพราะถ้าเป็นประโยชน์ของประเทศต้องตั้งโจทย์ว่าเราจะสร้างความมั่นคงด้านพลังงานยังไงแล้วมาคิดกันครับมันมีทางออกเพราะทั้งโลกทำให้เห็นแล้วนะครับผมแปะไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณประสิทธิชัย หนูนวลนะคะผู้ประสานงานเครือข่ายปกป้องอันดามันนะคะก็ สะท้อนให้เห็นนะคะว่าโลกคิดอย่างไรกับถ่านหินนะคะแล้วก็เรื่องของโรงไฟฟ้าถ่านหินที่มีการสร้างขึ้นแล้วแล้วก็ถกกันเรียบร้อยว่าจะไม่เอาแล้วแล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆในอีกหลายๆประเทศที่อาจจะยังมีนะคะแต่ก็ดูเหมือนว่าบ้านเราก็ยังมาเปิดประเด็นที่จะคุยกันอยู่เหมือนกัน นะคะ